โอเคนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าการสร้างความเชื่อใหม่ด้วย NLP นะครับ พอพูดถึงคำว่า NLP เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยได้ยินแล้วก็รู้จักมันเนาะ แล้วก็เชื่ออีกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยรู้จักมันด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันครับว่า NLP คืออะไร แล้วมันจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตเราได้ยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาลองรู้จักกับ NLP ก่อนละกันนะครับ NLP เนี่ยเขาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้ว ก็นานมากๆแล้วนะครับ สี่ห้าสิบ ปีได้แล้วนะครับ ซึ่งศาสตร์เนี้ยนะครับ เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ ซึ่งการสื่อสารเนี่ยเขาบอกว่าไม่เฉพาะการที่วันนี้เราสื่อสารกับคนอื่นนะ สิ่งสำคัญมันคือการสื่อสารกับตัวเองครับนะครับเขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยถ้าแยกถ้าแยกคำนะครับ NLP เนี่ยย่อมาจาก Neuro Linguistic Programming นะครับ แปลทีละตัวเลยนะครับ Neuro เนี่ยเขาบอกว่าก็คือระบบประสาทนะครับ Neuro ก็คือระบบประสาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเทคโนโลยี NLP เนี่ยเขาถือว่ามนุษย์เนี่ยรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะครับ ผ่านหลายๆมิติสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นภาษาคือการได้ยินนะครับมองเห็นจากตา ได้ยินจากหู จมูกได้กลิ่นนะครับ ลิ้นรับรส การสัมผัสนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็น อินพุต สู่สมองของเราด้วยกันทั้งสิ้น แล้วพอเราได้รับข้อมูลแล้วนะครับ สมองก็จะทำการประมวลผล โดยที่สมองเนี่ยส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เปรียบเทียบกับข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่ ข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่ได้แก่อะไร ก็คือประสบการณ์นะครับ ก็คือประสบการณ์ซึ่งพอเราได้สิ่งนี้เข้ามาเนี่ย มันจะเกิดการตีความ แล้วมันทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกครับ พอทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกปั๊บเนี่ย มันจะแปลงมาเป็นพฤติกรรม หรือว่าการลงมือทำ แล้วพอแปลงเป็นพฤติกรรมหรือการลงมือทำเสร็จปั๊บ ผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนี้ว่าสมองมันทำงานไง สมมติวันนี้สมองนะครับ เราได้รับอะไรเข้ามากระทบจิตใจเรารู้สึกไม่ดี เราก็จะบอกตัวเองว่า โอ๊ย ฉันเสียใจว่ะ ฉันดาวว่ะ ไม่มีอารมณ์เลย แล้วพอเราไม่มี เราก็สื่ออารมณ์แบบนั้น เราไม่มีอารมณ์ เราไม่อยากทำอะไร พอไม่อยากทำอะไร พฤติกรรมเราก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรครับ แล้วถามว่าถ้าไม่ลงมือทำอะไร ผลลัพธ์จะเกิดไหม ก็ไม่เกิดอย่างแน่นอน ถูกครับ นี่คือกระบวนการในชีวิตเรานะครับ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งจริงแล้วมันก็คือเชื่อมโยงไปกับ Success Formula นั่นแหละนะครับ อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวควบคุม เป็นตัวกระบวนการที่มีผลโดยตรงกับการกระทำของเราด้วยนะครับ แล้วมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์เป็นแบบนั้น ถ้าวันนี้ผลลัพธ์ที่เราได้อยู่มันไม่เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่คือตัว Neuro ก็คือ สมองนะครับ การรับรู้ประสาทสัมผัสต่างๆนะครับ คราวนี้ตัวที่สองครับ linguistic linguistic ก็คือเป็นภาษา เป็นเครื่องมือ เป็นสื่อกลางนะครับ ในการที่เราจะเนี่ยจะสามารถได้ input เข้าไปในตัวเองนะครับ เขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยนะครับ มันมีทั้ง verbal แล้วก็ non verbal verbal คือคำพูด non verbal ก็คือเป็นการสื่อสารที่ไม่เกี่ยวกับคำพูดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแววตา ท่าทางนะครับ ได้รับรส รสชาตินะครับ การสัมผัส อุณหภูมิร้อนเย็นอะไรพวกนี้ นี่คือ linguistic อย่างหนึ่งเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ที่เราได้รับ input เข้ามาสู่ตัวเราเอง ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วการสื่อสารในโลกนี้มันเป็น verbal ประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็น non verbal เนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เป็น non verbal ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จริงการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ก็เป็น linguistic อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นภาษาท่าทาง เป็นภาษากายนะครับ ตัวนี้เป็นสื่อกลางนะครับ ในการที่ไม่เฉพาะสื่อสารกับคนอื่นนะครับ แต่จริงๆแล้วเราเนี่ย สื่อสารกับตัวเองเยอะมากๆ ได้เราเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เสียงในหัวเนาะ เสียงในหัว เราพูดกับตัวเอง เราคิดกับตัวเอง นั่นแหละ เรามีเสียงในหัวตลอดเวลาเลย นั่นคือภาษาที่เราสื่อสารกับตัวเองนะครับ คราวนี้คำสุดท้ายคือ programming programming นะครับ ก็คือการกระบวนการปลูกฝังความคิด โดยวิธีใช้ภาษา การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงการรับรู้ เปลี่ยนแปลงข้อมูลในร่างกายเราในสมองเรานั่นเอง สมองเราเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์ครับ เหมือนฮาร์ดดิสก์เปล่าๆลูกหนึ่ง การที่วันนี้เราโปรแกรมอะไรเข้าไป มันก็ถูกเก็บข้อมูลเข้าไปไว้นะครับ กลายเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นข้อมูลเดิมที่เราถูกรับเข้ามานะครับ ข่าวดีก็คือ ศาสตร์ NLP เนี่ยมันจะช่วยให้เรานะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลที่เราเคยมีอยู่แล้ว ได้ทั้งหมด คือ programming นั่นเองนะครับ เราสามารถโปรแกรมอะไรก็ได้ที่เราต้องการ เราสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้ความเชื่อที่เราเคยมีอยู่แล้วในอดีตก็ได้ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้นะครับ ซึ่งกระบวนการ NLP นะครับ ถ้าตามรูปนี้เลยเห็นไหมครับ ก็คือเกี่ยวกับภาษาการสื่อสารต่างๆ การรับรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่ที่บอกเราโปรแกรมเข้าไปใหม่ได้หมดนะครับ มันจะเป็นหนทางในการพัฒนาตัวเองได้ครับ โค้ชเทรนเนอร์ต่างๆ ก็ใช้หลักการนี้ในการสอนคนในการโค้ชคนได้ด้วย และสุดท้ายครับ เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยได้เป้าหมายในชีวิตที่เราต้องการ นะครับ เราลองคิดตามเล่นๆกันอย่างนี้ดูไหมครับว่า วันนี้เนี่ยเราเคยถามตัวเองไหมว่าวันนี้เราเกิดมาเพื่ออะไรครับ เราเกิดมาทำไม นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยนะครับ จุดประสงค์การมีชีวิตการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเพื่อวิ่งเข้าหาความสุขครับ เราหาความสุขจริงไหม สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการมันคือความสุข แล้วอะไรล่ะจะเป็นตัวกลางที่นำมาซึ่งความสุข นะครับ ก็คือจะต้องมีตัวกลางก่อนที่ทำให้เรามีความสุขได้เนาะ การดูแลพ่อแม่ให้สุขสบายเรามีความสุขนะครับ การที่วันนี้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเรามีความสุข เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเรามีความสุข นี่คือตัวกลางนะครับ แล้วการที่วันนี้คุณพ่อคุณแม่จะสุขสบายจะเกิดจากอะไร เราได้ช่วยเหลือคนได้จะเกิดจากอะไร วันนี้เราก็ต้องเติมเต็มประสบความสำเร็จในตัวเองก่อนถูกไหมครับ เมื่อเรามีแล้วเราถึงจะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งเขาบอกศาสตร์ NLP เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ เต็มได้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาความสัมพันธ์ ควบคุมอารมณ์ตัวเองก็ได้นะครับ รวมถึงทำให้เรามีเป้าได้เป้าหมายในชีวิตได้นะครับ คราวนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ มาจากข้อมูลที่ว่า หก ขั้นตอนนะครับ ในการสร้างความเชื่อ ด้วย NLP นะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกว่า NLP เนี่ยมันคือการโปรแกรมสิ่งใหม่ๆเข้าไปในร่างกายเราได้ เข้าไปในสมองเราได้ เพื่อสุดท้ายแล้ว พอเราโปรแกรมสิ่งใหม่ๆเข้าไป อารมณ์ความเชื่อเราจะเปลี่ยนได้ อารมณ์ความเชื่อเราเปลี่ยนได้ การกระทำเราเปลี่ยน การกระทำเราเปลี่ยน แล้วก็ผลลัพธ์ในชีวิตเราก็จะเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ เราลองมาดูกันครับ หก ขั้นตอนนี้เพื่อเอา NLP ไปใช้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยเขาบอกวันนี้เนี่ยเราต้องรู้จริงๆก่อนว่าเราต้องการอะไรครับ เราเคยรู้สึกไหมว่าบางทีเนี่ยเราตื่นมาเนี่ยวันวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรดี ว่างๆเบื่อๆเซ็งๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีอารมณ์แบบนี้เนาะผมก็เคยเป็นนะครับผมก็เคยเป็นมันเป็นเรื่องปกตินะครับ มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาล้วนแล้วแต่มีอารมณ์ ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราวันนี้เรารู้ว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวันเนี่ยคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิต นะครับอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับคนทุกคนในโลกใบนี้ ต้องการความสุข ต้องการที่จะวิ่งเข้าหาความสุขถูกไหมครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาประมวลผลกับตัวเองก่อนความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เราก็ต้องมาตอบตัวเองให้ได้ก่อนแล้วความสุขที่เราต้องการจริงๆในชีวิตเนี่ยมันคือแบบไหน เราอยากมีชีวิตแบบไหน นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเราก็ต้องค้นหาให้เจอเนาะว่าเราต้องการ ชีวิตแบบไหนครับแล้วมันจะมีตัวกลางสื่อถึงอะไรบ้าง เราจะได้ช่วยคนรอบข้างเรายังไงเราจะดูแลพ่อแม่เรายังไง เราจะต้องมีรายได้ต่อเดือนสักเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่าเรามีความสุขได้นะครับอันนี้คือเราต้องชัดเจนก่อนเนาะ แล้วที่สำคัญครับ ข้อนี้จริงๆมันก็คือเหมือนการตั้งเป้าหมาย ซึ่งเราเรียนรู้มาเยอะแล้วนะครับ ว่าตั้งเป้าหมายที่มันต้องเป็นยังไง เฉพาะเจาะจงชัดเจนนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ต้องรู้จริงๆว่าเราต้องการอะไรก่อน เพื่อที่วันนี้เราตื่นมาในทุกวัน เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน เพื่อสุดท้ายเราจะได้เป้าหมายแล้วมันก็จะนำมาซึ่งความสุขในชีวิตเรานะครับ ข้อที่สองครับ ก็ต้องมีแผนการรองรับนะ ว่าในแต่ละวันเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีกำหนดเสร็จที่ชัดเจนด้วยนะครับ ตรงนี้มันก็อยู่ในส่วนของการตั้งเป้าหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีกำหนดเสร็จที่ชัดเจนเนาะ เป้าหมายที่ดีมันก็ต้องมีกำหนดเสร็จที่ชัดเจน ไอ้ความว่ามีความสุขที่เราต้องการเนี่ย เป้าหมายที่เราต้องการ ยกตัวอย่างถ้าผูกเชื่อมโยงเข้ามาใน Nu Skin แล้วกันนะครับ วันนี้รู้สึกว่าถ้าวันนี้เรามีรายได้หลักแสน เราเป็นตำแหน่ง อี วี พี ได้ เราเป็น star ได้ไปทริปเมลเบิร์นได้เนี่ย เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เรามีความสุขแล้ว แล้วมันต้องกำหนดเสร็จเมื่อไหร่ล่ะครับทริปเมลเบิร์นภายในสิ้นปีนี้เนาะ เป็น star ที่ไปทริปเมลเบิร์นภายในได้สิ้นปีนี้ เราก็ตั้งเป้าเลยครับ ช้าสุดมันก็ต้องไม่เกินสิ้นปีนี้ถูกไหมครับ เพราะถ้าเกินสิ้นปีนี้ก็เลยช่วงเวลาไปแล้ว แต่มันอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ครับ บางคนอาจจะตั้งเดือนมิถุนายน เดือนสิงหาคมอะไรก็แล้วแต่ แต่มันต้องไม่เกินเดือนธันวาคมปีนี้เนี่ยต้องมีกำหนดเสร็จชัดเจนครับ เราจะได้รู้ว่าแต่ละวันเราต้องออกไปทำอะไร ทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีแผนการรองรับชัดเจน มันต้องชัดเจนขนาดไหนครับ ครับ มันต้องชัดเจนขนาดที่ว่าวันนี้เราจะใช้เวลาช่วงไหน นานแค่ไหนในการทำอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ อ่า เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราจะแพลนงานจริงๆเนี่ย ให้เอาตารางนะครับ ปริ้นตารางออกมาหนึ่งวัน หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็ปริ้นมาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ย เราจะใช้เวลานอนกี่ชั่วโมงล่ะ แล้วช่วงเวลาที่เราตื่น สมมุติว่าเราตื่นหกโมงเช้าแล้วกัน หกโมงถึงเจ็ดโมงเราจะทำอะไร เจ็ดโมงถึงแปดโมงเราจะทำอะไร อย่างเงี้ย แล้วเราลงรายละเอียดลงไปให้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราจะใช้เวลาช่วงไหนในการ อินไว้หรือเชื้อเชิญคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะอ่านทุกๆเที่ยง สมมุติถ้าใครทำงานประจำเนาะ อาจจะใช้เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง อ่า ชวนคนล็อตที่หนึ่ง เพราะมันมีเวลานิดนึงเนาะ ครึ่งชั่วโมง ล็อตที่สอง หกโมงถึงหกโมงครึ่ง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือแผนการรองรับ แล้วก็ลงรายละเอียดชัดเจนว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ นี่คือข้อที่สองเนาะ ข้อที่สามครับ หาหลักฐานเพิ่มความเชื่อ หาหลักฐานเพิ่มความเชื่อ วันนี้ครับเขาบอกว่า สมองเราครับที่บอกมันโปรแกรมสิ่งใหม่ๆเข้าไปได้เนาะและคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จ และไม่ได้ลงมือทำไม่ได้ action อย่างเต็มที่เพราะลึกๆแล้วเขาไม่เชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ เขาจะสามารถได้สิ่งนั้นได้ครับ หน้าที่ของเราคือต้องหาหลักฐานเพิ่มความเชื่อ ซึ่งใน Nu Skin ง่ายมากๆครับ วันนี้เราก็ลองไปหาเลย เอ๊ะถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการเป็น อี วี พี นะครับเป็น star ภายในสิ้นปีนี้ มีใครไหมที่สามารถพิชิตทริป ภายในเวลาถ้านับเดือนนี้นะครับสิบเอ็ดเดือนเนาะสิบเอ็ดเดือน มีใครไหมที่สามารถพิชิตเป็น star ตำแหน่ง star ได้ภายในสิบเอ็ดเดือนหาหลักฐานสิครับถ้าวันนี้เราไม่เชื่อว่าเราจะทำได้นะ โอ้โห มีเต็มเลยถูกไหม มีเต็มเลยจริงไหมครับ เป็น star ภายในสิบเอ็ดเดือนมีเพียบอ่ะเราได้ความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นแล้วเฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ เฮ้ย เราเนี่ย ยังทำงานประจำอยู่นะ แล้วมีใครไหมล่ะที่ทำงานประจำแล้วสามารถพิชิตตำแหน่ง star ได้โอ้เพียบ นึกออกไหมครับเนี่ยนี่คือการหาหลักฐาน และข้อดีครับของการหาหลักฐานที่ดีที่สุดในธุรกิจนี้นะคือการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบนี่แหละนะครับแล้วเราก็จะได้ฟังเรื่องราว story ของคนนั้นคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น training ของบริษัทนะครับ training ของทีม เข้าระบบให้เยอะที่สุดเราก็จะได้ฟัง success story ของคนโน้นคนนี้เยอะแยะมากมายแล้วเราก็จะรู้ว่าโอ้ มีคนแบบเราสำเร็จได้เต็มเลย และที่สำคัญกว่านั้นที่มันจะเพิ่มความเชื่อกำลังใจให้เราเยอะนะครับเราจะเจอคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้นทุนชีวิตต่ำกว่าเราตั้งเยอะเขายังประสบความสำเร็จได้เลย นี่คือวิธีการหาหลักฐานเพิ่มความเชื่อนะครับเพราะสุดท้ายแล้วที่บอกว่า คนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาลึกๆเขาไม่เชื่อว่าตัวเขาเองจะทำได้ครับนะครับฉะนั้นก็หาหลักฐานเพิ่มความเชื่อไป ศึกษาชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จให้เยอะที่สุด นะครับแล้วเราก็จะปลูกฝังความเชื่อเติมความเชื่อเราได้นะครับ ข้อที่สี่ครับแล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั้น คราวนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปแล้วว่าลอง list ตารางออกมาเลยนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรในช่วงเวลาไหนเนาะ อันนี้ลงรายละเอียดไปเยอะกว่านั้นอีกครับ ต้องทำอะไรบ้าง ลองลองทำในมิติที่ว่าต้องทำอะไรเพิ่ม และต้องตัดการทำอะไรลงด้วยนะ เพราะเวลาเรามีจำกัด เวลาเรามีจำกัดครับฉะนั้นเราจะต้องดูว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อสุดท้ายเราได้เป้าหมายที่เราต้องการและเราจะต้องลดเราต้องตัดอะไรออก เพื่อที่จะทำให้เราได้เป้าหมายในชีวิต เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นต้องทำอะไรเพิ่มล่ะ ต้องอินไว้เพิ่มไหมต้องเชื้อเชิญคนเพิ่มหรือเปล่านะครับ เข้าระบบเรียนรู้เพิ่มไหม จะต้องฟังคลิปเกี่ยวกับสินค้าเพิ่มหรือเปล่า เรียนรู้พัฒนาตัวเองเพิ่มยังไงบ้างนะครับ อะไรบ้างที่เราต้องลดล่ะ นะครับ นอนเยอะไปไหมในแต่ละวันนะครับลดชั่วโมงการนอนได้ไหม ใช้ Facebook ต่อวันเยอะไปไหม นะครับ ท่อง เที่ยวใช้เวลาที่ไม่คุ้มค่าเยอะไปหรือเปล่านะเพราะเราก็ต้องมาประเมินตัวเองเนาะอันนี้คือข้อสี่ครับต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์นั้นจะต้องทำอะไรเพิ่ม จะต้องลดอะไรบ้างนะครับ ข้อห้า อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ มันจะเป็นตัวโปรแกรมสมองที่ดีมากๆอันหนึ่งเลยนะครับ มันสำคัญยังไงที่จะต้องได้สิ่งนั้น หาเหตุผล support ตอบตัวเองให้ได้ครับ ว่าสิ่งที่เราต้องการมันจำเป็นแค่ไหน มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า วันนี้ ถ้าสิ่งที่เราต้องการมันจำเป็นมากกว่า เราก็จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะยอมแลก ในการลุกขึ้นมา ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราหยุดเราเนี่ยคือความกลัวถูกไหมครับความกลัวกลัวถูกปฏิเสธไม่กล้าทำอย่างนู้นไม่กล้าทำอย่างนี้ เราก็ลองตอบตัวเองให้ได้ครับมันสำคัญยังไงที่จะต้องได้สิ่งนั้นมันสำคัญจริงๆหรือเปล่า วันนี้อ่าผมยกตัวอย่างให้ดูเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับวันนี้ถ้าเราเข้ามาในธุรกิจนี้เพื่อต้องการให้ลูกเราเนี่ยมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคุณพ่อคุณแม่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลูกได้ได้เรียนโรงเรียนดีๆ มันสำคัญมากกับเราแค่ไหน กับวันนี้ถ้าเราโดนเพื่อนปฏิเสธ เพื่อนคนนี้ จะเลิกคบเรา การที่วันนี้ลูกเราพ่อแม่เราไม่สบายยังไม่สุขสบายยังไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆยังไม่ได้กินอาหารดีๆยังไม่ได้อยู่ในบ้านดีๆ มันสำคัญกว่าเพื่อนคนนี้เลิกคบหรือเปล่า ถ้ามันสำคัญกว่า เราก็จะยอมแลกและก้าวข้ามการถูกปฏิเสธการกลัวถูกปฏิเสธไปได้ นะครับตอบตัวเองให้ได้ว่าเป้าหมายของเราสิ่งที่เราอยากได้ มันสำคัญกับเรายังไงครับ ทำไมเราต้องได้สิ่งนั้น ตอบตัวเองให้ได้ตอบตัวเองให้ชัดเจนนะครับ ข้อที่หกครับในศาสตร์ NLP เขาให้เราจินตนาการภาพด้วยนะครับนะครับจินตนาการภาพให้เห็นในหัวเนี่ยนะครับที่บอกมันก็เป็นการสื่อ ภาษาสู่สมองอย่างหนึ่งนะครับให้เห็นภาพให้ได้ยินเสียงให้ได้รับรสให้ได้รู้ถึงอารมณ์ความรู้สึก Self talk ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับในการ โปรแกรมใหม่สิ่งใหม่ๆในสมองเราโปรแกรมสิ่งใหม่ๆในตัวเรา เพื่อเราจะได้เปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเราเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกได้ เราก็จะเปลี่ยนแปลงการกระทำได้และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนแปลงการกระทำได้ เราก็จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตได้นะครับ ฝึกจินตนาการภาพความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าภาพความสำเร็จที่ดีเนี่ย คือจะมีคนอื่นๆอยู่ในภาพความสำเร็จของเราด้วย นั่นคือภาพความสำเร็จที่ดีมากๆนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่นะครับ มักจะโดยธรรมชาตินะมี commitment กับคนอื่นมากกว่า commitment กับตัวเอง หมายความว่ายังไง อะไรที่เราสัญญากับตัวเอง เรามักจะทำลายข้อตกลงนั้นได้ง่ายมากๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสัญญาคนอื่น เราจะมีโอกาสรักษาสัญญานั้นได้มากกว่าครับการจินตนาการภาพความสำเร็จให้มีภาพคนอื่นอยู่ในความสำเร็จของเราด้วย มันก็คล้ายๆกับวันนี้เราทำสัญญาคนอื่นไว้ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายขึ้นสมมติวันนี้เราตั้งใจกับตัวเองว่าจะตื่นไปวิ่ง เราพร้อมที่จะกดนาฬิกาทิ้งแล้วนอนต่อได้มากง่ายมากๆถูกครับแต่ถ้าวันนี้เราลองนัดเพื่อนสิ นัดเพื่อนไปแล้วว่าเราจะตื่นไปวิ่งเราก็มีโอกาสรักษาสัญญาแล้วจะตื่นไปวิ่งได้มากกว่านะครับนี่คือเหตุผล นึกออกไหมครับนี่คือภาพที่ชัดเจนนะครับจินตนาการภาพความสำเร็จว่าวันนี้มีใครที่เรารัก มีใครที่เราอยากให้เขามีความสุขไปกับเราอยู่ในภาพความสำเร็จ ของเราด้วยหรือเปล่านะครับมันเป็นการทำข้อตกลงข้อผูกมัดอย่างหนึ่งนะครับมันจะเป็นการโปรแกรมสมอง ที่มีประสิทธิภาพ มากๆเลยนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับไปปรับใช้กันดูนะครับนี่คือสรุปนะครับหกขั้นตอนในการสร้างความเชื่อด้วย NLP นะครับและผมเชื่อว่าถ้าเราลองไปปรับใช้และตั้งใจใช้มันจริงๆนะยังไงเราก็เกิดผลลัพธ์แน่นอนเพราะลองฟังดูดีๆแล้วลองประมวลดูดีครับเชื่อมโยงกลับไป มันก็คือ Success Formula นั่นแหละนะครับ Success Formula เปลี่ยนโลกภายในของเราก่อนนะครับเปลี่ยนโลกภายในของเรา และเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกภายในเราเปลี่ยน ผลลัพธ์ในชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังเข้ามาฟังในเช้าวันนี้นะครับเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับอ่ะอัปเดตกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในเย็นวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมี บี บี นะครับของทีมงานเรา Kick Off นะครับ วันแรกของเดือนนะครับก็ ชวนคนเข้ามาส่งพลังในห้อง บี บี ของเราให้มากที่สุด นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมี วี ที Meeting กัน คืนวันพฤหัสนะครับสองทุ่ม ครับคืนวัน <coughs> โทษนะครับวันพฤหัสจะมี บี อาร์ Meeting ก่อนเราก็จะมี วี ที Meeting ต่อนะครับเราก็เข้ามา รับฟังข้อมูลอัปเดตนะครับแล้วมาฟัง Success Story ของเพื่อนๆเราหลายๆคนเพื่อมาเติมความเชื่อให้เรานะครับโอเคก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เข้ามาฟังในเช้าวันนี้นะครับเราขอให้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จสำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ